เราก็ใส่ไปตรงนี้เลยช่องจุดไฟ นะ ไม่ต้องใส่ให้แน่นมากนะครับเราก็จะใส่ให้หลวมมากเดี๋ยวมันจะร่วงก่อนเราต้องใส่แค่พอดีพอดีเสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดพัดลมได้เลย ทำการเปิดพัดลมเป่าแล้วก็จุดไฟตรงนี้ เพื่อให้ไฟเขาดูดลงไป จุดให้ตรงนี้มันแดง นะ เนี่ย พอมันติดแดงอย่างนี้แล้วใช่ไหมแป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วเราก็เอาพัดลมเนี่ยมาคว่ำใส่เพื่อเป่าไฟให้มันร่วงลงไปข้างล่างแล้วก็ปิดตรงนี้ไว้ไม่งั้นมันจะออกตรงนี้ อ่า สลับจากตัวดูดมาเป็นตัวเป่า รอแป๊บหนึ่งครับไม่เกินหนึ่งนาทีเดี๋ยวแก๊สเนี่ยแก๊สมาแล้วแป๊บเดียวถ้ามันติดมันจะเร็วมากเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้คืออันนี้คือควันจากกระดาษทิชชู่นะครับเดี๋ยวรอให้ควันมันจางก่อนพอควันมันจางปุ๊บแสดงว่ามันมีแก๊สแล้วเราก็จุดได้เลย เร็วครับไม่ไม่ถึงหนึ่งนาที นี่คือควันจากกระดาษทิชชู่นะครับแต่บางทีมันก็อาจจะเป็นแก๊ส เพราะเมื่อกี้จุดกระดาษทิชชู่ไปก็ลองจุดดูก็ได้ถ้าอยากรู้แสดงว่ามันไม่ใช่แก๊สมันเป็นควันกระดาษทิชชู่แต่ก็รอแป๊บหนึ่ง รอให้สะสมแก๊สก่อน มาแล้วติดแล้ว ถ้ามันมีแก๊สมันอยู่กลางแจ้งอะเนาะมองไม่เห็นเลย เร็วมากตัวนี้